มาดูกันครับว่ามันจะเป็นยังไงครับสำหรับแพ็คนี้ ขอดูเงินก่อนแล้วกันนะ ได้เท่าไหร่ คือเต็มที่มัน สี่สิบ แต่เราได้ ยี่สิบ ก็ได้อยู่ครึ่งนึงนะครับ diamond pack ผมขอเปิดแบบทีเดียว สาม ใบเลยแล้วกันนะครับผมไม่อยากจะลุ้นทีละใบแล้ว เราต้องเปิดแบบไม่คาดหวังนะครับผม มันจะยังผิดหวังอยู่หรือเปล่า ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรมัน ยังไงครับ โอ้โห โอ้กูเจ็บแน่นอนว่ะ โอ้โหสิบเจ็ด โอ้ย เดลสองตัว โคตรจี๊ดเลยว่ะแพ็คนี้ แต่รวมๆก็ สามสิบ ล้านนะครับ สามสิบ ล้านล้านได้นะครับ กับเงินอีก ยี่สิบ ก็รวมๆ ห้าสิบ ได้นะสำหรับแพ็ค สี่พัน อันนี้ถือว่าดูดีที่สุดแล้วนะครับ ก็หลังจากที่เราแอบอกหักกับแพ็คประจำเดือนไปนะครับ เดี๋ยวมาดู Golden Spin กันหน่อยนะ เพราะว่าตอนนี้มันมีนักเตะคลาสใหม่เข้ามาคือคลาส ดับเบิลยู เอส หรือว่า Wining streak นะครับผมเป็นนักเตะที่คอนเซ็ปต์ประมาณว่าทีมชนะต่อเนื่องอะไรอย่างนี้นะครับ หลายๆเกมนะ ซึ่งนักเตะใหม่ทีเด็ดก็จะมีพวกอินเนสตานะครับสลาตัน ตอตติ อะไรพวกนี้ ซึ่งผมอยากได้สลาตันกับอินเนสตามากๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะมารีวิวกิจกรรมเล็กๆ น้อยๆแล้วกันนะครับ เป็น Golden Spin นะครับ งบที่ต้องการเปิดเนี่ยพันสามนะพันสามพันสี่เลยทีเดียวนะครับ วันนี้ผมหมุนไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้ารอบแล้วนะ ผมหมุนไป ห้ารอบนะ ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอเหมากระดานสักรอบหนึ่งแล้วกันนะ ก็ถือว่าเป็นการรีวิวให้คุณผู้ชมดูนะครับว่าเออมันได้อะไรยังไงบ้างนะครับโอ้โหแล้วมีเวลสองด้วยว่ะ ก็ถ้าเหมากระดานก็สามแบงค์เทาเลยทีเดียวนะครับเอาเดี๋ยวผมเปิดให้ดูสองเลเวลเลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าจะได้นักเตะใหม่ที่เราต้องการหรือเปล่านะสลาตันตอตติอินเนสตานะหลักๆนะครับที่อยากจะลองเล่นนะ เดี๋ยวขอเปิดสุ่มเงินก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้รีวิวแบบเกือบจะเต็มๆแล้วกันเวลหนึ่งกับเวลสองนะซึ่งปกติผมจะไม่เปิดนะครับ กิจกรรม Golden Spin เนี่ยเอามันได้เท่าไหร่นะสิบสี่ล้านล้านว่ะ ส่วนการนักเตะก็ขอเริ่มจากใบนี้แล้วกัน Top Price ห้าสิบ ของคลาสใหม่นะครับ สเปนว่ะ เอ้ย อินเนสต้าเหรอ อูชาบี ตกใจครับ นึกว่าอินเนสต้าแบบมาเร็ว คือใจผมอยากเล่นอินเนสต้าไงเออ ซึ่งถ้าเปิดได้บวกหนึ่งก็อาจจะได้เอาไปตีบวกกันนะครับ และนี้ Top Price ห้าสิบ เฮ้ย สลาตันบวกห้า โอ้โห มาเลยว่ะ ยี่สิบสองล้านล้านบวกห้าราคาแม่งโคตรแพงครับโอ้โหแต่ได้มาแล้วแบบงงงๆไว้แล้วหน้าทำไมก็เป็นอย่างนั้นวะนะเฮ้ยสลาตันโหลดทรัพยากรไม่ครบหรือเปล่า <laughs> สลาสลาตันมา คือผมต้องบอกว่าร่างนี้มันเก่งมากนะ ผมไปเล่น ไอ ดี อ่าน้อง เอฟ ซี มาแล้วนะครับเขาส่งมาให้เล่นนะ ผมถือว่า Golden Spin มัน success ประมาณนึงแล้วนะ เออเพราะว่าได้สลาตันนะครับ ตัวที่แบบอยากเล่นแล้วไม่ต้องตีเองแล้วอะคือแบบว่าเติมปั๊บเปิดการ์ดได้แบบนี้ก็ฟินกันไปละครับ โอเค ผมขอแบบเปิดทีเดียวสามใบแล้วกันนะสำหรับการ์ดบวกห้านะครับ ดูดิว่าอินเนต้ามาไหม คลาสใหม่ สเปน โอ้โหถ้าเป็นสเปนกองกลางนี่น่าสนใจแล้วเป็นปูโยโอ้โหร่างนี้ก็สองล้านเก้าแพงมากครับปูโยบวกห้าโอ้โหอินิโกมาติเนสปาวาก็มาแล้วมาครับเปิดทีเดียวไปเลยแล้วกันสำหรับการ์ดบวกแปดเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเสียนาฬิกาสาม สอง หนึ่ง ไปลุ้นกันครับ ม่วงๆมาฮอลแลนด์ ซี เอฟ โยฮันครับ เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะแต่ไม่แพงมากครับสิบสองล้านโอ้โหแพงสุดสิบสองล้าน ซึมดีโอ้โหโปลิโปลิตาโน โปลิตาโน่หกล้านโอเคครับก็ประมาณนี้ครับสำหรับกิจกรรม Golden Spin นะครับหมดไปประมาณ สี่แสน กว่าแคสเลยทีเดียวนะครับแต่ก็เนี่ยครับได้มาประมาณนี้นะครับคุ้มไม่คุ้มยังไงก็ลองพิจารณาดูเอาแต่สำหรับผมเนี่ยได้สลาตันก็ถือว่าคุ้มแล้วครับสำหรับการ์ดบวกห้านักเตะปีใหม่นะครับผม